ความคืบหน้าของการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีค่ะล่าสุดทางด้านนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการเลือกตั้งนะคะก็ออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบคำสั่งให้มีการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีใหม่ภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่กกต.มีคำสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ค่ะแล้วก็เห็นชอบให้ประกาศให้ย่นระยะเวลาแล้วก็งดเว้นการดำเนินการเกี่ยวกับการเลือกตั้งบางประการเพื่อให้ทันต่อระยะเวลาการจัดการเลือกตั้งใหม่ที่จะต้องจัดภายใน 30 วันค่ะนักข่าวก็ถามนะคะถึงข้อกล่าวหาที่ก่อนหน้านี้กกต.มีการออกใบเหลืองนะคะให้กับนายชาญพวงเพชรนายแสวงก็กล่าวว่าหลักการของใบเหลืองนั้นเป็นกรณีที่กกต.พบว่าพยานหลักฐานอันควรเชื่อว่ามีการกระทำที่ทำให้การเลือกตั้งนั้นไม่สุจริตและเที่ยงธรรมโดยผู้สมัครได้รับผลประโยชน์แต่ความผิดตามการกระทำนั้นไม่ถึงตัวผู้สมัครกกต.จึงให้ใบเหลืองหรือว่าสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ซึ่งก็จะใช้ผู้สมัครชุดเดิมทั้งหมดในการลงเลือกตั้งอีกครั้งยืนยันว่าต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ภายในระยะเวลา 30 วันค่ะ